สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันมาดามมดในรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาคุณไปซ่ากับภาษา ให้ฮากระจาย ก่อนนี้มีศัพท์ซ่ามาแรงจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมลองเดาไปพบกับเหตุการณ์จำลองกันเลยค่ะ
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่ตกอยู่ในความหวาดระแวงและความน่ากลัว ด้วยแรงอาฆาตจากผีสาวตนหนึ่ง นาม อีแพง คิ้วโก่งหน้ากลม ผมยาว ต้องตา โอ้โห สาวบางโพนี่โก้จริงๆ โอ้โห โอ้โห คิดถึงบางโพ
โ
แม่คุณ
อ่ะ อ่ะตัวข้ามีนามว่าอีแพงอ่ะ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  ส่วนคุณหลวงนั้นข้าก็แย่งของเขามาอ่ะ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  ข้าเลยเก่งในเรื่องมนต์ดำและคาถาอ่ะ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  อูกากะอูกากะอ่ะหัวหัว
พรานจระเข้ผู้หนึ่ง ผู้มีความเก่งกาจและมีชื่อเสียงโด่งดัง นามไกรทอง เขาได้ทราบข่าวของอีแพงเข้า จึงต้องการช่วยหมู่บ้านจากความชั่วร้ายของอีแพง
ไกรทอง
เฮ้ยพอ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  อีแพง เจ้าสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านมามากพอแล้ว
เหรอ
ตายซะเถอะ
อาวุธเจ้ามีแค่นี้เหรอโอ้
เฮ้ย มาสู้กัน ยังยิงเยาปะกระเป๋ายิง
เออ
ยังยิงเยาปะกระเป๋ายิง
เออ
ยังยิงเยาปะกระเป๋ายิง
เอ้ยเอ้ย
อ่า ใครจะให้ให้โง่
นางตานีนางตานีนางผีปอบออกมาสิ จัดการมันหน่อย จัดการมัน ดีมาก
เมื่อไก่ทองถูกกำจัดลง เพื่อนสนิทของไก่ทองตั้งแต่ครั้งอดีต นายผานักล่าผู้โหดร้ายเหี้ยมโหด ชั่วช้า และมีพลังมากมาย ต้องการแก้แค้นให้ไก่ทอง
ในเช้าวันนั้น พระอากาศแจ่มใส
น่ารักอ่ะ อะไรมาส่งข้าเนี่ย
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลากาบกาบกาบและฮีโร่ของพวกเราก็มาถึง
นึกออกก็อยากกินเป็ดบ้างไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เจ้ามันใครอ่ะ
ลิงกี้ลิงกี้
อุ้ยเพิ่งรู้ว่า
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ ชาวบ้านทนไม่ไหวกับความร้ายแรงของผีอีแพงชาวบ้านได้จ้างหมอผีขึ้นมาเพื่อปราบผีอีแพง
หมอผีเจ้ามันเกาเหรอ
หมอผีเริ่มไล่มนต์เพื่อกำจัดนางตานีและนางผีปอบ โอมมันเลยเกยเกยมันเลยเกยเกยมันเลยเกยเกยเพียงโอมมันเลยเกยเกยมันเลยเกยเกยมันเลยเกยเกยเพียงโอม เพียง
อยากกินตับ
ตับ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 เออตับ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  อีแพงตาของแกแล้วตั้งท่าอันติ แกตายแน่
อันนี้ข้ากลัว
โอ ม โอมเพียง
อันนี้ข้ากลัวจริงๆนะ
เพียงเพียงเพียงแล้วเพียงเพียงเพียงเออเพียงเพียงเพียงเออ
แล้ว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 
ตาทีตาทีตาทีตายเออตายตายตายเออตาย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 เออตายแล้วตายตาย เมื่ออีแพงตายเมื่ออีแพงถูกหมอผีกลั่นแกล้งไปบุรุษผู้หนึ่ง ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา สักสักทีสักที
เอ้าอีแพง ไปที่ไหนเจ้าบอกไปมา บอกไปมา
หมอผีทำร้ายข้า
เอ้า งูแล้วมันบ่ ว่าตายไปเรายังไปไม่ได้ ใส่เส้นนี้ไปพร้อมกันแล้วกัน เจ้าฝ่าตายไปเลย
อย่าเพิ่งไป ย เปิดเพลง คุณหลวง คุณหลวงก่อนไปขอสักทีได้ไหม
จ๋า ขออะไร
ไททานิกอีกรอบนึง
มาดามหลวง
คุณผู้ชมรู้หรือยังคะว่าศัพท์วันนี้คือคำว่าอะไร อยากรู้ไหมคะ อยากรู้เดี๋ยวบอกค่ะ คำว่าสมน้ำหน้า
ครับกลุ่มเราก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับ